สวัสดีครับ วันนี้นะครับ D-Link ก็จะมาทำการแกะกล่องรีวิวสินค้ารุ่นใหม่อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ D-Link เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย Smart Wi-Fi หก Router นั่นเองนะครับ โดยสินค้ารุ่นนี้นะครับก็อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้แล้วนะครับ มาในชื่อรุ่นของ D-Link DIR X หนึ่งห้าหกศูนย์ เป็น เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย Smart Wi-Fi หก Router นั่นเองนะครับ โดยตัว D-Link DIR-X หนึ่งห้าหกศูนย์ ตัวนี้เนี่ยนะครับเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆ ครบครันเลยไม่ของ Wi-Fi หก นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ เอ็ม ยู MIMO นะครับ แล้วก็มี ที เอฟ ที ที ดับเบิลยู ที หรือว่า Target Wake Time ที่จะช่วยในการประหยัดพลังงานให้กับอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆภายในบ้านรวมถึงสมาร์ทโฟนของคุณด้วยนั่นเองนะครับ โอเค เกริ่นกันก่อนเลยดีกว่าว่าทำไมเราถึงต้องมี Wi-Fi หก นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังไหนก็ตามนะครับ ทุกวันนี้อุปกรณ์ภายในบ้านเราที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้หรืออินเทอร์เน็ตได้เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะขึ้นมากๆแล้วนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆอย่างเช่นกลอนประตู digital door lock นะครับ หลอดไฟ ตัวควบคุมแอร์อัจฉริยะ หรือแม้กระทั่งแต่สมาร์ทโฟนสมาร์ทวอชก็ตามนะครับ อุปกรณ์ทั้งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้งนั้น ซึ่งแน่นอนครับ พอเป็น Wi-Fi ห้า หรือว่า Wi-Fi ก่อนที่จะมาเป็น Wi-Fi หก หรือว่าเราจะคุ้นหูกันในชื่อ Wireless แบบ เอ ซี นะครับ คือเขามีการเขายังสามารถใช้งานได้อยู่ แต่ว่าเนื่องด้วยปัจจุบันนี้อุปกรณ์ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะขึ้นมากๆแล้วนะครับทำให้ Wireless แบบ เอ ซี หรือว่า Wi-Fi ห้า เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้เพียงพอนั่นเอง เราเลยจำเป็นต้องมี Wi-Fi หก หรือว่าตัว Wi-Fi หก ที่เป็นแบบ เอ เอ็กซ์ นะครับขึ้นมาทดแทนให้ใช้งานได้ ซึ่ง Wi-Fi เอ เอ็กซ์ จะมีข้อดีตรงที่ว่าสามารถรองรับการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้มากกว่า Wi-Fi เอ ซี นั่นเองนะครับ มีแบนด์วิดท์ที่มากกว่า Wi-Fi A Wi-Fi ห้า เนี่ยถึง สี่ เท่านั่นเองนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัว Wi-Fi เอ เอ็กซ์ นะครับหรือว่า Wi-Fi หก เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ในเรื่องของการช่วยประหยัดพลังงานให้กับอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆในบ้านของคุณ เช่นเป็น door sensor window sensor หรือแม้กระทั่งแต่พวก flood sensor ก็ตามที่เป็นเซนเซอร์ตรวจจับน้ำรั่วน้ำไหลในบ้าน หรือจะเป็นกลอนประตูตรงเซ็นเซอร์หน้าต่างเซ็นเซอร์ประตูเงี้ยที่มันต้องใช้ถาแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งถ้ามันต้องการถ้ามันต้องการต่อ Wi-Fi อยู่ตลอดเวลาเนี่ยตัวเราเตอร์รุ่นก่อนๆที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีฟรีหรือฟีเจอร์เรียกว่า Target Wake Time นะครับเขาจะมีการ sync ข้อมูลกับอุปกรณ์เหล่านี้อยู่ตลอดเวลาเลยทำให้มันกินแบตเตอรี่ของอุปกรณ์ ไอ โอ ที เหล่านี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่พอเป็นตัว Wi-Fi หก ที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับเขาจะมีเทคโนโลยี ที ดับเบิลยู ที หรือว่า Target Wake Time เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานโดยที่ตัวเราเตอร์นะครับจะทำการคุยหรือว่าสื่อสารกับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยตามตอนเฉพาะที่มีความจำเป็นจะต้องสื่อสารเท่านั้น อย่างเช่นสมาร์ทโฟนของเราง่ายๆเลย เขาจะมีการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเราอยู่แล้ว เรากลับมาบ้านเราสมาร์ทโฟนเราต่อ Wi-Fi อ่ะเราเตอร์รับรู้แล้วนะครับว่าเรามีสมาร์ทโฟนต่ออยู่เครื่องหนึ่งทีนี้ถ้าโดยปกติแล้วมันจะมีรอบในการเรียกว่า sync ข้อมูลเพื่อให้อ่ะอัปเดต Line Message อัปเดตนู่นนี่นั่นต่างๆ มากมายเลย ทีนี้ ไอ้เจ้าตัวเราเตอร์ เอ เอ็กซ์ ตรงเนี้ยมันก็มีความฉลาดเพิ่มขึ้นว่าเอ้ยถ้ามันยังไม่มีข้อมูลอันใหม่ sync เข้ามาเนี่ย มันก็ยังไม่จำเป็นจะต้องมีการส่งเพื่อไป act ถามว่าเอ้ยตอนนี้มีอัปเดตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นนะครับตัวเราเตอร์เขาจะเป็นคนกำหนดเป้าหมายให้กับตัวอุปกรณ์ต่างๆว่าเอ้ยจะ sync ตอนไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับตรงนี้แล้วก็ยังมีเทคโนโลยี โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ นะครับตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการ เชื่อมต่อหลายๆอุปกรณ์ในบ้านเราให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ นะครับเป็นเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้งานร่วมด้วยบนตัว Wi-Fi หก เท่านั้นนะครับซึ่ง โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ เนี่ยมันจะมีหน้าที่คล้ายๆกับ เอ็ม ยู ไมโม ครับแต่ว่ามันสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงกว่า เอ็ม ยู ไมโม ขึ้นไปอีกก็คือ เวลาที่เราส่งข้อมูลหนึ่งครั้งนะครับแทนที่ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะส่งหาทีละเครื่องหรือทีละสองเครื่องนะครับมันสามารถส่งออกทั้งข้อมูลทั้งชุดเนี่ยออกไปได้เลยพร้อมกันพรวดเดียวทีเดียวนะครับโดยที่ทำให้การส่งข้อมูลครั้งนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ย ข้อมูลมีของคนนี้อันนึงคนนี้อันนึงไม่มันส่งตุ้มเดียวทีเดียวไปหาทุกคนเลยนั่นเองนะครับก็คือจะแบกแพ็กเกจทุกอย่างที่มาพร้อมๆกันเนี่ยออกไปเลยทีเดียวแล้วก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็น Smart Beam บนตัว เอ เอ็กซ์ นะครับตัวเทคโนโลยี Smart Beam เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆนะครับสามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัว ดี ไอ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งห้าหกศูนย์ ตัวนี้นะครับจะเหมาะสมกับคน ผู้ใช้ทั่วไปนะครับที่ใช้งานแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ ห้าร้อย เมกถึงหนึ่งกิกนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถ test speed ผ่าน Wi-Fi นะครับด้วยอุปกรณ์ที่เป็น เอ เอ็กซ์ เนี่ย สูงสุดถึง เจ็ดร้อย หรือ แปดร้อย เมกเลยนั่นเองนะครับซึ่ง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมกแต่ว่าอุปกรณ์ของคุณที่มาทดสอบนั้นจะต้องรองรับ Wi-Fi เอ เอ็กซ์ เช่นเดียวกันนะครับเช่น Samsung เอส สิบ Note สิบ นะครับหรือจะเป็น iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับแบบนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับว่าสามารถใช้งาน Wi-Fi เอ เอ็กซ์ ได้และก็จะได้ความเร็วสูงสุดนั่นเองนะครับส่วนถ้าเป็น device รุ่นเก่ามาเกาะนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันแต่เขาจะไม่ได้รับความเร็วของ Wireless แบบ เอ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับโอเคตัวเราเตอร์ของ D-Link นะครับรุ่น ดี ไอ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งห้าหกศูนย์ ตัวนี้เนี่ย ด้านนอกนะครับจะมีไฟแสดงสถานะอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้เป็นไฟ power ไฟอินเทอร์เน็ตนะครับไฟแสดงสถานะ Wi-Fi สองคลื่น สองจุดสี่ คลื่น ห้า กิกนะครับ แล้วก็ที่ด้านหลังของตัวอุปกรณ์นะครับก็จะมี พอร์ต อ่า power adapter นะครับตรงนี้ให้เสียบไฟแล้วก็มีตัวปุ่ม power button นะครับแล้วก็มีพอร์ต WAN ที่เป็นแบบ Gigabit WAN นะครับแล้วก็ Gigabit LAN อีกทั้งหมด สี่ ช่องตรงนี้นั่นเองรวมถึงมีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส และปุ่ม Reset เอาไว้ให้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็เสาอากาศด้านนอกเนี่ยจะเป็นเสาอากาศแบบ Dual Band นะครับทั้ง สี่ ต้นเลยตรงนี้ ความสามารถพิเศษของตัว D-Link ดี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งห้าหกศูนย์ เนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเขาสามารถใช้งานร่วมกับตัว Google Assistant และ Amazon Alexa ได้ด้วยนะครับสามารถใช้งานสั่งงานด้วยเสียงผ่านตัว Google Assistant ที่เป็น Google Home Mini หรือจะเป็นแอปในมือถือก็ได้นะครับเช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดใครมีตัว Alexa ก็สามารถเอามาสั่งใช้งานร่วมด้วยนั่นเองนะครับสามารถสั่ง Restart ตัวเราเตอร์เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เปลี่ยนรหัสผ่าน Wi-Fi ได้เช่นเดียวกันนะครับสั่งอัปเกรดเฟิร์มแวร์ก็ได้นะครับอันนี้เป็นต้นหรือจะสั่งเปิด Guest Wi-Fi ขึ้นมาให้ใช้งานก็ได้เช่นเดียวกัน ตัว เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งที่ดีมากเลยก็คือตัว Smart Connect นะครับ ตัว Smart Connect ตัวนี้มันจะทำการรวมชื่อ Wi-Fi นะครับ จากปกติแล้ว เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย จะมีคลื่น Wi-Fi สองจุดสี่ และห้ากิกนะครับ ปกติแล้วเราจะเห็นชื่อ Wi-Fi แยกเป็น สอง คลื่นใช่ไหมครับ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยี Smart Connect บนตัว เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เราจะเห็นชื่อ Wi-Fi เนี่ยเป็นแค่ชื่อเดียวนะครับ แล้วเวลาที่เราเชื่อมต่อเข้าไปเนี่ย ตัวเราเตอร์เขาจะเป็นคนดูเองว่าระยะห่างระหว่างอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อเข้ามากับเราเตอร์นั้นอยู่ห่างกันแค่ไหน ได้ link speed คลื่นไหนดีที่สุดนะครับ เขาก็จะให้เราต่อไปที่คลื่นคลื่นนั้นเอง โดยอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับ โอเค ตัวนี้น่าแน่นอนผมเกือบลืมไปนะครับ ตัว ดี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งห้าหกศูนย์ เนี่ยมาพร้อมกับการมาตรฐานการเข้ารหัสแบบใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต ดับเบิลยู พี เอ Encryption นั่นเอง หรือว่าเป็น ดับเบิลยู พี เอ สาม นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็รองรับการเข้ารหัสแบบ ดับเบิลยู พี เอ สาม ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็รองรับ stream สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่ stream พร้อมกันนะครับ โอเคสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะมาหยิบให้ดูกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีตัว D-Link DIR-X หนึ่งห้าหกศูนย์จำนวนหนึ่งตัวนะครับ มี power adapter มีสายแลนนะครับ เป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ หนึ่งเส้น มีตัว Google Assistant Setup Guide ให้นะครับ อันนี้สามารถทำตามได้ถ้าเกิดใครต้องการ Setup ตัว Google Assistant นะครับ Quick Installation Card ที่มี คิว อาร์ Code ของตัวเราเตอร์เนี่ยปรากฏอยู่บนนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากเลย เพราะเราจะใช้ในการติดตั้งตัวอุปกรณ์ตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ สามารถดูได้ที่คลิปถัดไปของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ผมจะทำการติดตั้งผ่านแอป D-Link Wi-Fi ให้ดูนะครับ แล้วผมจะทำให้ดูเลยว่ามันง่ายมากๆเลย ไม่เกิน ห้า นาทีก็สามารถ setup ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ก็จะมีตัว package content นะครับที่บอกว่าในนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ มีเป็น Quick Installation Guide อีกชิ้นหนึ่งนั่นเอง มีตัว Warranty Card นะครับตัวนี้อ่านะครับแบบนี้ โอเคสำหรับ performance ของตัว DIR-X หนึ่งห้าหกศูนย์ เนี่ยก็อย่างที่ผมแจ้งไปสามารถรองรับ Wi-Fi แล้วก็เอออินเทอร์เน็ตเนี่ยได้สูงสุดถึงหนึ่งกิกเลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าความเร็วผ่าน Wi-Fi เนี่ยจะได้สูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมกนะครับ อันนี้เราต้องใช้งานบนอุปกรณ์ที่เป็น เอ เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ทางผมแล้วก็บริษัท D-Link ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม Unbox Review ในวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าตัว D-Link DIR-X หนึ่งห้าหกศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ Line at D-Link นะครับ พิมพ์ S I D L I N K นะครับ แบบนี้สามารถติดตามมาเป็นเพื่อนเพื่อรับข่าวสารสุดพิเศษมากมายได้เลยนั่นเองนะครับ รวมถึงโปรโมชั่นดีๆ เฉพาะเพื่อนใน ไลน์ ด้วยเท่านั้นนะครับ แล้วก็อย่ามาอย่าลืมกดติดตาม Facebook D-Link Thailand นะครับ ก็คือเพื่อติดตามข่าวสารนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดติดปัญหาในการติดตั้งตัวอุปกรณ์นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ Technical Support นะครับ หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็บริษัท D-Link ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมตัวคลิปวิดีโอ Unbox Review ในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ